เรื่องเล่าจากปากโกโบเรก เพื่อนพ่อผมคนนึง คู่แบบหยิกเท้าเพื่อนนั้น โดนซัดนอนคาที่ ตรงไหนก็นอนตรงนั้นด้วยกัน พ่อผมก็ไปอัดเขามา เพื่อนพ่อคนนี้เขาก็คุยกับพ่อ ดอ เสร็จแล้ววะ ทำงานเสร็จแล้ววะ พ่อพูดมาเนี่ย พ่อบอก เออ โอเค โชคดีเพื่อน อันนี้เดี๋ยวกลับก่อนเว้ย นี่ก็พูดไป พอเพื่อนพ่อคนนี้แกก็โดดขึ้นรถเพื่อนอีกคนหนึ่ง เอ๊ะ กูไปก่อนเว้ยเพื่อน ไว้เจอกันชาติหน้า พูดบายบาย ยกมือ แต่ก็ขับรถไปใช่ไหม แล้วแกก็ยกมือบายบายพ่อผมเนี่ย เสร็จทีนี้ไปได้ไม่เกิน 5 นาที รถแกไปชนกับท้ายรถ 10 ล้อ คือตอนนั้นไปเนี่ยคือหลังอะเลือดอาบแล้ว เพราะว่าแกไปมีเรื่องมา เสร็จหลังนี่เลือด หลังนี่แบบว่ามีแผลเต็มหลังเลยนะ แล้วโอ้ แกโบกมือบายบาย แบบบายบายครั้งสุดท้าย ก็ขับรถไปชนกับท้าย 10 ล้อ